คุณภาพสีโดยรวมบอยให้ความสมบูรณ์อยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ เห็นไหมครับ ตะเข็บสวย body สวยจริงๆ ภายในใหม่เอี่ยมครับ คุณภาพของภายในบอยให้อยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอาไปเลย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ารถแทบไม่ได้นั่งเลย นั่งเฉพาะฝั่งคนขับคนเดียว ตำแหน่งทัศนวิสัยในการมองโอเคเลยครับ ลงทางขรุขระ โอ้โห ช่วงล่างเยี่ยมมากนะครับ สุดจริงๆ ช่วงช่วงล่างนี้ให้ร้อยเลยอะเอาปากกามาวงเลยว่าตรงไหนไม่ดีอะ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมเซลบอยครับ วันนี้เราพา เอฟ ซี สวยๆ มานำเสนอท่านผู้ชมกันนะครับ โฉมเนี้ยเขาเรียกว่าโฉม เอฟ ซี โฉมนี้เป็นโฉมก่อน Minor Change ในในตัวนี้นะครับ มันจะมี Minor Change ตัวสุดท้ายจะเป็นปี สองพันสิบเก้า แต่ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด จด สองพันสิบแปด นะ ก่อน Minor Change นะครับ ตัวนี้บอกได้เลยว่ารถสวยมากจริงๆ เห็นแล้วสะดุดตามาก อยากมานำเสนอท่านผู้ชมทุกท่านกันครับ คันนี้เป็น Honda Civic ปี สองพันสิบเจ็ด จดทะเบียนปี สองพันสิบแปด นะครับ เป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล ซึ่งว่าเป็นตัวท็อปของตัว อี แอล นั่นเองนะครับ เรามาดูรายละเอียด detail รอบคันกันครับ ว่ามีอะไรให้มากันบ้าง ชุดแต่งก็มีมาบ้างนิดๆหน่อยๆครับ น่าสนใจครับ มาดูกันครับ เริ่มด้วยที่โคมไฟหน้าเลยครับ สะดุดตามาด้วยนี่ครับ ไฟ แอล อี ดี นะครับ เป็นตัว Daytime Running Light นะครับ แล้วก็ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ครับ มีไฟเลี้ยวในโคมไฟหน้าเรียบร้อยครับ กระจังหน้าครับ แต่งมาเป็นตัวของ อาร์ เอส นะครับ เพราะกระจังหน้าของเดิมจะเป็นสีเงานะครับ เป็นสีโครเมียม แต่ตัวนี้ใส่กระจังตัวเทอร์โบมาครับ ถือว่าสวยลงตัวมากเลยนะครับ สีขาวตัดกับสีดำนะครับ ด้านล่างครับมา ไฟตัดหมอกหรือสปอตไลท์นะครับ ตัวนี้ก็จะมีตัวพลาสติก ซึ่งเป็นตัวนี้สีดำด้านนะครับ ตัดตัดอยู่ในโคมตัวนี้นะครับ กันชนหน้าครับก็ยังเป็นดีไซน์ของตัวเจ้า เอฟ ซี ตัวนี้เขา มาที่ด้านข้างกันครับ นี่ครับก็แอบแซบมานิดหน่อย ตัวนี้ปกติจะเป็นตัวไฟหรี่นะครับ ไฟหรี่ปกติจะเป็นสีพลาสติกใสนะครับ แต่ตัวนี้ใส่เป็นตัวกรอบพลาสติกส้มมาแล้วครับ ตัวนี้ได้แอบแซบมานิดหน่อยครับ ได้ตัวกระจังหน้ากับตัวไฟหรี่ตัวสีส้มนี้มาก็ถือว่าสะดุดตาพอสมควรครับมาถึงด้านล้อแม็กกันครับ แม็กเป็นแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วครับ ให้ยางมาที่ สองหนึ่งห้า ห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด ครับ ยางปี สองพันยี่สิบ ครับ โอ้ยางโยโกฮาม่าด้วยได้ปี สองพันยี่สิบ ด้วยดอกยังเหลือๆล้นๆเลย ใครไปใช้ใช้ได้อีกนานเลยครับ อีก สองปี สาม ปีอ่ะสบายๆเลยครับ มาที่ด้านข้างกันครับ กระจกมองข้างครับ ปรับและพับไฟฟ้าได้ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาแล้วครับ เป็น แอล อี ดี ครับ มาที่ประตู ประตูมือจับโครเมียมนะครับ มือจับตัวนี้กับตัว รถคนละคนละสีกันนะ ตัวนี้จะเป็นตัวโครเมียม แล้วก็จะเป็นกุญแจ keyless ครับ ซึ่งกุญแจ keyless เดี๋ยวสักครู่เอาให้ดูก่อนนะ กุญแจ keyless ตัวนี้ครับ ตัวเนี้ย มันสามารถสตาร์ทเครื่องโดยรีโมทตัวนี้ได้นะ ในกรณีที่ท่านผู้ชมเดี๋ยวบอยลองให้เลยดีกว่า กรณีที่ท่านผู้ชมอยู่บน ออฟฟิศรถจอดอยู่ข้างล่างเนี่ยนะครับ เราอยู่บนออฟฟิศปุ๊บเรากดปุ่มตรงนี้ครับ มาดูใกล้ๆครับวิธีการสตาร์ทเครื่อง กดปุ่มล็อกหนึ่งทีนะครับ ปุ่มล็อกหนึ่งที แล้วก็กดปุ่มลูกศรนี่กลมๆนี่ค้างไว้ เรียบร้อยครับรถสตาร์ทเครื่องแล้วครับนี่นะจะมีสัญลักษณ์ไฟกระพริบให้เห็นว่าโอเครถสตาร์ทเครื่องแล้ว แต่เวลาเข้าไปที่ตัว เครื่องยนต์ก็ต้องสตาร์ทอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันสตาร์ทสตาร์ทเครื่อง warm แอร์ไว้ ประตูทั้งสี่บานนะครับ ได้กันสาด นี่ครับได้กันสาดมาเรียบร้อยแล้วประตูทั้งสี่บาน มาที่ด้านท้ายกันบ้างครับ เช่นเดียวกันครับ มือจับเป็นโครเมียมครับคนละสีกับตัวรถ ตัวรถเป็นสีขาวออกสีขาวมุกนะ ตัวนี้ถือว่าสวยเลย มือจับเป็นโครเมียมครับ มาที่ด้านหลังได้อะไรมามาดูนี่ สปอยเลอร์หลังครับ สปอยเลอร์หลัง ตัวนี้เท่ากับว่าถ้ามีสปอยเลอร์หลังมาแล้ว เรามีไฟเบรกถึงสี่ดวงนะครับ จะเป็นดวงที่หนึ่งดวงที่สองดวงที่สามและดวงที่สี่อยู่ตรงนี้ครับ ได้ไฟเบรกมาสี่ดวงเลยเห็นกันเต็มๆเลยครับ ได้กล้องถอยมาครับ นี่ กล้องถอยของเดิมตัวรถเลยครับ โลโก้ Honda นะครับ เป็นโลโก้โครเมียมอยู่ตรงกลางนี้ แล้วก็ได้มีทั้งกล้องถอยมีทั้ง Parking Sensor ครับ กันชนหลังครับ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่กันชนด้านล่างจะเป็นพลาสติกสีดำด้านครับ แล้วก็ได้ตัวไฟทับทิมมา ไฟทับทิมก็จะตัดกรอบด้วยพลาสติกสีดำด้านเช่นเดียวกันครับ สัญลักษณ์ของไฟท้ายเขาจะเป็นรูปตัว C หันเข้าหากันสองข้างนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านซ้ายกันครับ รายละเอียดโดยรวมด้านซ้าย คุณภาพสีโดยรวมบอยให้ความสมบูรณ์อยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ บอกได้เลยว่าสีไม่มีรอยขูดขีดเลยครับ อาจจะต้องมีไปทำความสะอาดบ้างนิดหน่อย เออบอยลืมบอกไป คันนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาด ยังไม่ได้บิ้วยังไม่ได้อะไรเลยนะ ได้เห็นรถสภาพสดๆตอนเข้ามาโชว์รูมเลยครับ ท่านผู้ชมได้เห็นก่อนใครเลยคันนี้ถ้าสนใจอยู่รีบเลยครับ บอกได้เลยว่าตัว อี แอล เนี่ย ส่วนใหญ่คนหากันเยอะเพราะฟังก์ชันรายละเอียดมันต่างกับตัว E อยู่หลายส่วนอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดโครงสร้างหลักของตัวรถเลยครับ body ตะเข็บทุกอย่างครับว่าคุณภาพจะสวยงามแค่ไหนไปชมกันครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดตัว body หรือโครงสร้างหลักของตัวรถกัน มาดูที่นี่ก่อนเลยครับ นี่ครับเป็นเพจครับเขาเรียกว่าเพจเพจตัวรถ นี่ครับ เพจตัวรถนี่ก็จะบอกบริษัทผู้ผลิตรถครับ บริษัท Honda Automobile Thailand จำกัดนะครับ แล้วก็จะตัวนี้ก็จะเป็นหมายเลขตัวถังรถครับ ตอนนี้ก็จะเป็นหมายเลขเครื่องยนต์ครับ อาร์ สิบแปด นี่เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นเพจหมุดไม่เคยแกะนะครับ ดูตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวมาชมตะเข็บบนกันครับ นี่ครับสวยงามมาก เห็นไหมครับ รายละเอียดตะเข็บเม็ดอาร์คทุกอย่างสวยงามจริงๆผิวนี่ไม่มีสากครับเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยไม่เคยทำสีมาเลยตะเข็บไม่เคยแกะไม่เคยรื้อเลยครับ แล้วก็มาชมซอกนี้ครับ ยังไม่ได้ฟอกเลยนะท่านผู้ชมดูดูความเดิมๆของเขานะ เห็นไหมครับน็อตแก้มครับ แล้วก็ซุ้มประตูครับ อ่าแล้วก็มาที่ประตูหลังครับนี่นี่นี่ประตูหลังจะมีน็อตอยู่ตรงนี้ น็อตไม่เคยแกะเลยครับ อ่าเดี๋ยวเรามาชมตะเข็บประตูหลังด้านซ้ายกันบ้างครับ นี่สวยงามจริงๆนะครับรอยตะเข็บเม็ดอาร์คทุกอย่างสวยงามสมบูรณ์ครับ อ่าเรามาดูตัวสีสะโพกกันครับ นี่ครับสีสะโพกรถนี่ครับ สีเดิมครับไม่เคยมีทำไม่เคยมีเก็บงานเลยครับ ถือว่าสวยมากครับ เดี๋ยวไปชมประตูหน้าด้านขวากันครับ นี่ครับตะเข็บ กล้อง ซูมภาพช้าๆนะ สวยๆจริงๆตะเข็บอยากให้เห็นความสวยงามครับรถเดิมทุกทุกจุดเลยครับ อ่ะดูแก้มนี่ครับน็อตแก้ม เห็นไหมครับ น็อตแก้มไม่เคยมีถอดไม่เคยมีรื้อครับสีก็สีเดิมของตัวรถเลยไม่เคยทำเลยครับ แล้วก็มาดูน็อตประตูหลังครับนี่ เห็นไหมครับ น็อตไม่เคยมีแกะไม่เคยมีรื้อนี่ก็ยังมีคราบความเรียกว่าการใช้งานมาคราบฝุ่นคราบอะไรเนี่ยเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวบอยคลีนนิ่งฟอกทำความสะอาดให้ทุกอย่างเลยครับ ครับมาดูตัวตะเข็บข้างหลังกันครับ เห็นไหมครับ ตะเข็บสวย body สวยจริงๆ สวยงามมากแล้วดูสะโพกรถครับ นี่ครับ คือทำไมต้องให้ดูสะโพกรถเพราะไอ้ส่วนใหญ่จุดนี้เป็นส่วนใหญ่จะเป็นจุดที่โดนเบียดโดนอะไรเยอะที่สุดเพราะว่ามันจะเป็นจุดที่สายตาเราอะมองไม่เห็นว่าจะเลี้ยวแล้วเบียดอะไรเงี้ยสะโพกสวยครับมาดู ที่เก็บสัมภาระด้านหลังกันครับ นี่งามๆสวยๆดูยาแนวตะเข็บอ่อนฝากระโปรงก่อน นี่ครับของเดิมโรงงานเลยครับสวยมากจริงๆนะครับ ไม่เคยมีแกะไม่เคยมีรื้อเลยครับ หัวใจหลักเขาเลยนะเนี่ยฝากระโปรงท้ายเนี่ยเพราะว่าเวลาอุบัติเหตุส่วนใหญ่จะเจอที่ฝากระโปรงท้ายก่อนเป็นอย่างแรกเลยครับแล้วก็มาดูที่ตัวช่องเก็บสัมภาระครับกระเป๋าเดินทางสามใบใหญ่ๆพร้อมถุงก๊อฟอีกหนึ่งใบใส่ได้สบายเลยนะครับคันนี้บอกว่าสวยงามจริงๆ พื้นที่ใช้สอยก็มีเยอะ นี่ครับเครื่องมือ ยางอะไหล่ขนาดพิเศษนะครับเครื่องมือเรามานับทีละตัวเลยนี่ครับหูลาก หูลากแม่แรง ตัวขันแม่แรงที่ถอดล้อเครื่องมือทุกอย่างอยู่ครบเลยครับสมบูรณ์จริงๆซุ้มยางอะไหล่ก็สวยมาก ถือว่าสวยงามครับเดี๋ยวเราไปชมหน้าห้องเครื่องกันครับ ตามไปมาเลยครับ นี่นะยังไม่ได้ cleaning นะโอ้โหถ้าบอกเลยเลยถ้าฟอกแล้วใหม่เอี่ยมสวยจริงๆมาดูน็อตยึดฝากระโปรงเลยครับ โอ้สตาร์ทเครื่องยนต์เมื่อกี้ยังร้อนๆอยู่เลยเห็นไหมครับ ไม่เคยมีแกะไม่เคยมีถอดครับทั้งตัวบนและตัวล่างครับ อ่าแล้วก็น็อตแก้มครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็ตะเข็บตะเข็บ body ครับ ตะเข็บ body โครงสร้างหลักของตัวด้านหน้าเห็นไหมครับไม่เคยมีรื้อเลยครับคานหน้าครับคานไฟ แล้วก็คานไฟอีกฝั่งหนึ่งครับ นี่ขนาดรถยังไม่ได้ cleaning ห้องเครื่องสวยขนาดนี้ถือว่าสมบูรณ์มากจริงนะอันนี้คือตะเข็บตัว body ครับ น็อตฝากระโปรงครับ น็อตตัวล่างครับไม่เคยมีแกะไม่เคยมีรื้อเลยครับ อ่าเรามาดูเครื่องยนต์กันบ้าง นะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ให้แรงม้ามาที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้าเป็นเครื่องยนต์เบนซินครับคันนี้เติมน้ำมันได้ถูกที่สุดของประเทศเลยน้ำมัน อี แปดห้า เป็นน้ำมันที่ถูกที่สุดของเบนซินครับคันนี้รองรับ อี แปดห้า สามารถใช้ อี แปดห้า ได้เลยคือตัวไปเองบอยก็ใช้ อี แปดห้า อยู่นะบอยก็ว่าโอเคค่าน้ำมันค่าเฉลี่ยของราคาน้ำมันมันถูกมากและคุ้มค่าแต่ข้อข้อศึกษาของตัว อี แปดห้า เนี่ยได้ยินข่าวเขาบอกมาว่ามันระเหยไวนะครับตัวไปเองเวลาไปใช้ อี แปดห้า มันก็จะเติมแค่จำนวนที่ใช้สมมติไปเติมมาใช้ห้าร้อยไปใช้ได้สามวันเนี่ยมันก็จะเติมประมาณแค่นี้ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้เติมเต็มถังนะ อี แปดห้า ก็เราก็ต้องไปศึกษากันดูครับแต่เขาว่ากันว่ามันระเหยไวหรือใครมีประสบการณ์แชร์เข้ามาในคลิปนี้เลยครับว่า อี แปดห้า กับ อี ยี่สิบ ถ้าจะเลือกใช้เติมแล้วควรจะเติมน้ำมันไหนดีกว่ากันแต่ตัวไปเองติดใจที่ราคาบอยใช้ อี แปดห้า ก็เลยถูกใจ อี แปดห้า มาโดยตลอดนะครับเพราะรถเรามันรองรับ อี แปดห้า เราก็ต้องใช้น้ำมันที่ถูกที่สุดนะครับ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดภายในกันครับว่าเจ้าซีวิคคันนี้ภายในจะสวยงามขนาดไหนไปชมกันเลยครับ อ่ะเดี๋ยวเราเข้ามานั่งในรถกันก่อนเลยครับ อ่ะพอเข้ามานั่งปุ๊บ ตัวนี้ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าพอเข้ามานั่งปุ๊บบอยขอบอยปรับตำแหน่งเบาะก่อนนะ บอยชอบแบบ อยู่ลึกๆเงี้ยเวลาขับไปรู้สึกมันสบายดีอ่ะตัวนี้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าแปดทิศทางนะครับสำหรับเจ้า Honda Civic คันนี้มีเฉพาะฝั่งตำแหน่งของคนขับนะครับขออนุญาตสตาร์ทเครื่องก่อน ในรถหอมมากอ่ะ พอเข้ามาในรถปุ๊บอย่างแรกที่ได้กลิ่นคือหอมมากเจ้าของเดิมเขาแขวนตัวนี้น่าจะเป็นกลิ่นพีช กลิ่น หอมมากหอมมากจริงๆตัวนี้เดี๋ยวไว้ไปหาซื้อใช้มั่งดีกว่าพอสตาร์ทเครื่องมาปุ๊บโอ้โหรู้สึกว่า เออเราจะ ฟังเสียงเครื่องไง แต่นี่เราไม่ได้ยินเสียงเครื่องอ่ะ เครื่องเงียบและนิ่งมากจริงๆนะครับ ตัวนี้พอได้เข้ามานั่งเนี่ย เห็นพวงมาลัยปุ๊บเนี่ย บ่งบอกได้ถึงว่าความคุ้มค่าของ เงินที่จะจ่ายไปเลยนะ คันนี้ครับได้เป็นตัว multifunction ครับ เป็นตัวควบคุมเกี่ยวกับระบบการ entertain เดี๋ยวขอปรับวิทยุก่อน หน้าจอเป็น touch screen อยู่แล้ว ตัวเนี้ย เวลาเราเพิ่มเสียงลดเสียงเราก็ต้องกดปุ่มเอาใช่ไหมกดปุ่มอย่างนี้ใช่ไหมแต่ตัวนี้สามารถสไลด์รูดตรงนี้ได้ครับ เพิ่มเสียงหรือลดเสียงนะครับ สไลด์รูดตรงเนี้ยเพิ่มเสียงลดเสียงได้เลยนะครับ แล้วก็เป็น multifunction เกี่ยวกับนี่การวางสายรับสายโทรศัพท์ครับ อันนี้คือโหมดของหน้าจอเรือนไมล์ที่ควบคุมตัวเรือนไมล์นี่ครับ ค่าเฉลี่ยในการใช้น้ำมัน หรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับฟังก์ชันต่างๆ ที่เตือนบนหน้าจอ มาฝั่งด้านขวามือนี้เป็น Adaptive Cruise Control ครับ ตัวนี้ได้ให้ Adaptive Cruise Control มาด้วย ใน C segment แล้วให้ Adaptive Cruise Control มาเนี่ยถือว่าน่าจะน่าใช้งานนะ เพราะ C segment เนี่ยมันเป็นเครื่องยนต์ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ขึ้นไปนะมันวิ่งต่างจังหวัดหรือวิ่งไกลๆเนี่ยเราก็อาจจะใช้ตัวนี้ให้เป็นประโยชน์ได้ครับ พวงมาลัยวัสดุหุ้มด้วยหนังครับ หุ้มด้วยหนัง แล้วก็เป็นโลโก้ Honda ตรงนี้ครับ พลาสติกตัวล่างนี่ที่เป็นขีดนี่เป็นสีดำ black gloss ครับ ตัดด้วยตัวพลาสติกสีเทาครับ รอบรอบกรอบของตัว multifunction นี้ครับ คอนโซลหน้าข้างบนแดชบอร์ดเป็นหนังครับ เป็นหนังนะครับ เป็นหนังทั้งชิ้นเลยครับ ครับรองลงมาก็ตรงนี้ก็จะเป็นพลาสติกนะครับ เป็นพลาสติกเป็นลายลายครับ ลายคล้ายๆลาย Kevlar แต่ว่าเป็นสีด้านๆนะครับ ช่องแอร์ให้มา สี่ ช่องนะครับ เป็นช่องที่ หนึ่ง ช่องที่ สอง สาม สอง สาม อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็จะเป็นช่องที่ สี่ ลงด้านฝั่งคนขับครับ มาที่ตัวหน้าจอวิทยุครับ หน้าจอวิทยุเป็นแบบ touch screen ครับ ก็เป็นโหมด เป็นหมวดเมนูหลาย ๆ อย่างนะครับ สามารถเลือกโหมดได้ครับ นี่ก็จะมีตั้งแต่ Audio นะครับ มีข้อมูลเกี่ยวกับ ตัววิทยุแล้วก็การเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธแล้วก็เป็นโทรศัพท์การตั้งค่าแล้วก็รายการแอปพลิเคชัน ขอเข้าไปดูแอปพลิเคชันก่อนครับ แอปพลิเคชันก็จะมีพวกแกลเลอรี่ครับ มีแกลเลอรี่เอ๊ะมีเครื่องคิดเลขในในรถด้วย เออ แกลเลอรี่นี่คือคือสามารถอัปโหลดภาพผ่าน ยู เอส บี ลงไปได้ครับ ในนี้ไม่ไม่ไม่มีภาพที่อัปโหลดอยู่นะครับ แล้วก็จะมีติดตั้งแอปครับ ก็แล้วแต่อันนี้มีเบราว์เซอร์ให้เบราว์เซอร์นี่เราคงน่าจะต้องเชื่อม Wi-Fi กับตัว โทรวิทยุรถนะครับ มาถึงช่องช่องแอร์ครับ ช่องแอร์ตัวนี้ตัวปรับระดับพัดลม แสดงผลบนหน้าจอเดียวกับวิทยุครับ เห็นไหมครับ ตัวปรับระดับพัดลมแล้วก็อุณหภูมินะครับ แสดงผลบนหน้าจอเดียวกับวิทยุ แล้วก็มาที่ตรงนี้เป็นที่ใส่ของ นิดหน่อยครับ เป็นที่ใส่ของ มาที่คอนโซลเกียร์เนี่ย ตัวนี้ให้พลาสติกสีเทาตัดรอบตัวพลาสติกพื้นเกียร์เป็น black gloss ครับ ก็จะเป็นระดับ step เกียร์ครับ L S D N R หัวเกียร์ทำด้วยหนังครับ แล้วก็หุ้มด้วยหนัง ได้ auto brake hold มาครับ แล้วก็เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ แล้วก็เป็นปุ่ม econ ตัวนี้เพื่อประหยัดพลังงานครับ ยังไม่หมดที่คอนโซลครับ อ่า ตรงนี้วัสดุตรงนี้นะครับ ก่อนที่จะถึงเก๊ะเนี่ยครับ ก็จะวัสดุทำด้วยหนังครับ มาถึงเก๊ะกันครับ อ่ามี book service ด้วย นี่ก็เป็นเก๊ะใส่ของครับ เอ๊ะ ขอดูเอกสารเลยครับ ไหนๆก็เปิดมาแล้ว ตัวนี้ตัวนี้ รถมือเดียวครับท่านผู้ชม รถมือเดียวตอนนี้เป็นของนายคนนี้อ่ะมาขอไม่อ่านชื่อนะครับ จัดไฟแนนซ์อยู่ที่ธนาคารกรุงศรีอยุธยา เราก็เขาก็ขายรถเรามาแล้วตอนนี้เราเล่มเราก็กำลังจะไปรับเล่มจากที่ธนาคารกรุงศรีเพราะเราปิดเล่มไปเรียบร้อยแล้ว รถมือเดียวครับสบายใจได้เลย มาถึงตัว book service กันมั่ง คู่มือรับประกันขอดูรายละเอียดหน้าแรกก่อน นี่ครับ เห็นไหมครับ รถออกเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ สิบเจ็ด ไปจดทะเบียนปี สองพันสิบแปด ตอนนี้รถวันที่ ยี่สิบเก้า เดือน สิบสอง ก็คือ สิ้นปีเลย ออกรถมาก็ปีใหม่เลยนะครับ แล้วก็รายละเอียดเกี่ยวกับการเข้าศูนย์เช็คระยะขอดูหน่อยนะครับ สักครู่นะ อ่า เข้าศูนย์เช็คระยะที่ แปดพันหกร้อยสิบห้า กิโลเมื่อวันที่ สอง เดือน ห้า ปี สองพันสิบแปด ตอนนี้รถวิ่งอยู่ เจ็ดหมื่นสองพันแปดร้อยสามสิบแปด กิโลครับ เข้าศูนย์ระยะต่อไปก็จะอยู่ในช่วงนี้ครับ แปดหมื่น โล ไปเข้าศูนย์ที่ แปดหมื่น โลได้เลยนะครับ ก็ใช้ได้อีกถึงแสนนะ ถึงแสนก็อาจจะมีการดูแลเช็คระยะชุดใหญ่นะครับ แต่ว่าถามว่าอุปกรณ์ที่เสื่อมเสียมีอะไรไหม บอกได้เลยว่ารถรถคันนี้ยังแน่นๆ ใช้งานอุปกรณ์สมบูรณ์ได้ทุกอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เดี๋ยวขอเก็บ book service ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวหายหายไม่ได้ตรงนี้เราต้องมีให้ลูกค้าด้วยนะครับ มาต่อกันที่คอนโซลครับ นี่ ที่วางแก้วนะครับ ให้มาหรือว่าจะยกออกนี้ก็ได้ ให้ที่วางแก้วตรงด้านนี้มาได้ ให้ที่วางแก้วตรงคอนโซลกลางเนี่ย ให้มาสองตำแหน่งนะครับ หรือว่าจะเอาออกแล้วก็ลดเหลือตำแหน่งเดียวแล้วก็ใช้วางของได้ครับ แล้วก็มาที่ตรงนี้ครับ อ่า พอร์ต ยู เอส บี นี่ครับ ได้พอร์ต ยู เอส บี ตรงคอนโซลที่เก็บของเนี่ยมาหนึ่งพอร์ตครับ แล้วมันก็ยังมี ยู เอส บี และ เอช ดี เอ็ม ไอ อยู่ด้วยเช่นเดียวกัน เดี๋ยวกล้องซูมมาใต้นี้ครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้จะเป็น power outlet ครับ เป็น power outlet แล้วก็จะมีตรงตรงนี้ครับ เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ ยู เอส บี ครับ พอร์ต ยู เอส บี คันนี้ให้ ยู เอส บี ทั้งหมด สอง พอร์ต พอร์ตแรกอยู่ตรงนี้ และพอร์ตที่สองอยู่ในคอนโซลนี้ครับ ดูเบาะกันครับ เบาะหนังครับเบาะหนัง เบาะหนังปีกฟองน้ำยังตั้งๆอยู่เลยเออบอยลืมบอกไปเวลานั่งปุ๊บเนี่ยบอยรู้สึกว่ามันกระชับนะ ตรงเนี้ยปีกเบาะเนี่ยกระชับกระชับตัวมากก็ถือว่าแต่ไม่อึดอัดนะกระชับกับอึดอัดไม่เหมือนกันครับตรงนี้มันกระชับรู้สึกว่านั่งแล้วมันไม่หลุดอ่ะก็ถือว่าใช้ได้เลยครับ วัสดุตรงนี้เป็นหนังครับหนังแล้วก็เดินตะเข็บ ถือว่าสวยถือว่าสวยเลยครับ ใช้ได้เลยคันนี้ พวงมาลัย แล้วก็ หน้าจอไม่ว่าจะเป็นวิทยุดูแมทกันหมดเลยครับ ตอนนี้เลขไมล์อ่ะเจ็ดหมื่นสองพันแปดร้อยนี่ครับดูเลขไมล์เลขไมล์เจ็ดหมื่นสองพันแปดร้อยสามสิบแปดกิโลรถปี สิบเจ็ดจุดสิบแปด วิ่งไป เจ็ดหมื่น เฉลี่ยแล้ววิ่งปีละประมาณ สองหมื่น โลครับปีละประมาณไม่ถึง สองหมื่น นะปีประมาณ หมื่นแปดพัน ก็ถือว่าวิ่งน้อยครับใช้งานได้น้อยครับ ด้านบนครับ ให้ม่านบันแดดที่มีกระจกมานะครับแล้วก็ฝั่งของผู้โดยสารยังไม่ได้แกะพลาสติกออกเลยถือว่าเหมือนรถขับคนเดียวพูดง่ายๆดีกว่าเหมือนรถใช้งานคนเดียวเลยให้ไฟส่องแผนที่มาสองตำแหน่งครับด้านหน้า ถือว่าโอเคครับเดี๋ยวเราไปชมผู้โดยสารตอนหลังกันบ้างครับว่าสะดวกสบายยังไง อ่ะเดี๋ยวเราลองท่าเข้ารถก่อน เออถือว่าเข้าง่ายอ่ะ ถือว่าตัวใหญ่อย่างบอยอ่ะบอยน้ำหนัก หนึ่งร้อยเจ็ดกิโลกรัมนะสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกแล้วเข้าออกถือว่าสะดวกสบายครับ พอมานั่งด้านหลังแล้วเนี่ย ขอ feel ก่อน นั่งไกลๆสบายเลย โอ้โหโอเคมากเลยถ้าเกิดสำหรับการนั่งไกลๆนะใช้ได้เลยครับ ตัวแผงประตูครับแผงประตูให้ที่วางแก้ว มา ให้ที่วางแก้วมาวัสดุตัว ด้านข้างครับจะเป็นหนังครับ พื้นที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นพลาสติกครับแล้วก็มีตัวหนังเป็น soft touch อยู่ตรงด้านที่เรา พนักเท้าแขนเนี่ยครับ มาที่เบาะกันครับ เบาะหลังบอกได้เลยว่าไม่ได้ใช้เลย แทบไม่ได้ใช้เลยจริงๆสวยสมบูรณ์จริงๆครับถ้าตัวใหญ่ๆอย่างบอยนั่งสองคนเนี่ยโอเคไปต่างจังหวัดสบายมากถ้านั่งสามคนก็อาจจะอึดอัดหน่อยนะครับแต่ว่าหมอนรองคอรองรับสำหรับผู้โดยสารสองที่นั่งนะครับถ้านั่งตัวเล็กๆนั่งสามคนก็ไม่ได้อึดอัดครับแต่ถือว่าภายในกว้างครับ ไม่ว่าจะเป็น legroom หรือ headroom นะครับเหลือๆเลย แล้วก็ได้ตัวนี้มา นี่ที่วางแก้วเพิ่มอีก สองตำแหน่งครับได้ที่เท้าแขนแล้วก็ที่วางแก้วมาอีกสองตำแหน่ง ถือว่าตอบสนองครับสะดวกสบายครับส่วนการชาร์จไฟหรือพอร์ต ยู เอส บี ก็ใช้ตรงด้านตรงนี้ได้ ถือว่ารองรับความสะดวกสบายทั้งผู้โดยสารตอนหน้าและตอนหลังครับถือว่า work ครับภายในใหม่เอี่ยมครับคุณภาพของภายในบอยให้อยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอาไปเลย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ารถแทบไม่ได้นั่งเลยนั่งเฉพาะฝั่งคนขับคนเดียวซึ่งฝั่งคนขับเองอ่ะดูภาพกล้องฉายไปที่ที่บอกครับ เบาะฝั่งคนขับเองก็ไม่ได้ยับครับไม่ได้มีลายแตกไม่ได้มีอะไรเลย ถือว่าดูแลรถรักษาอย่างดีมากครับ เดี๋ยวเราไปฟัง รายละเอียด การขับขี่กันเดี๋ยวทดสอบลองขับขี่กันครับว่าการขับขี่สมรรถนะจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม
อ่ะครับเรามาลองขับเจ้า Civic เอฟ ซี คันนี้กันดูบอยก็ไม่ค่อยได้สัมผัสตัวเขามากเท่าไหร่นักนะแต่ก็เคยขับเวลาขับงานไปวิ่งงานไปตรวจรถที่โชว์รูมนะแต่ว่าบอยถือว่าเป็นรถที่น่าใช้อีกหนึ่งคันเลย เดี๋ยวลองขับกันก่อนเลย ตำแหน่งทัศนวิสัยในการมองโอเคเลยครับ บอยมองเห็นได้เต็มตาเลย ลงทางขรุขระ โอ้โหช่วงล่างเยี่ยมมากนะครับ สุดจริงๆ ช่วงช่วงล่างนี้ให้ร้อยเลยอะไม่อายเลยครับใครมาดูรถแล้ว ไม่ถูกใจเนี่ยชี้จุดเนี่ยเอาปากกามาวงเลยว่าตรงไหนไม่ดีอ่ะช่วงล่างโอเคเลยครับเดี๋ยวขอลองเร่งหน่อยนะ โอ้ยอัตราอัตราการเร่ง torque มาดีมากขอรัดเข็มขัดก่อนเมื่อกี้รถรถรถมันเตือนละให้รัดเข็มขัด ตัว สังเกตที่ตัวหน้าจอเรือนไมล์ไหมครับเห็นสีเขียวที่มันขึ้นข้างบนขีดนี่ไหมขณะนี้เราคือเราประหยัดเชื้อเพลิงนะครับถ้าผมกด econ เข้าไปก็จะเป็นรูปดอกไม้เนี่ยสีเขียวมันก็จะขึ้นเนี่ยเวลาวิ่งไปถ้ามันมันมันหลุดหมวด econ มันก็จะเป็นตัวสีฟ้านะครับตัวนี้มีหมวดประหยัดพลังงานด้วยถือว่าโอเคเลย ขับดีครับใช้ได้เลย นั่งแล้วรู้สึกว่ากว้างอ่ะ ตัวบอยเองก็เคยใช้รถแคบๆบอยรู้สึกว่าเวลานั่งปุ๊บฝั่งผู้โดยสารจะอยู่ติดกับบอยมากเกินไปตัวนี้มีคอนโซลมากั้นกลางก็ถือว่าใช้ใช้ได้ดีเลยล่ะ เดี๋ยวเราลองเหยียบเห็นไหมครับพอเราเหยียบปุ๊บสีตัวเรือนไมล์ก็จะเปลี่ยน พอเหยียบปุ๊บเนี่ยเห็นไหมแต่พอก็มันเป็นสีเขียวปุ๊บเนี่ยคืออยู่ในโหมดประหยัด ประหยัดเชื้อเพลิงประหยัดพลังงาน ใช้ได้เลยครับถือว่าดีเลย คุณภาพของตัวช่วงล่างเนี่ยบอยให้ร้อยเลยนะ ขอให้ร้อยเลยแล้วกันใช้ได้ดีจริงๆ ใครกำลังมองหาอยู่คุ้มจริงๆคันนี้ รถหอมมาก หอมมากจริงๆใหม่มาก โอเคครับเดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดเกี่ยวกับราคาเขาแล้วก็ คุณสมบัติของคนที่จะออกรถคันนี้ว่ามีอะไรบ้างไปชมกันเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับได้ชมทุกซอกทุกมุมของเจ้า Civic คันนี้กันแล้วไม่ว่าจะเป็นทัศนวิสัยในการลองขับนะครับสมรรถนะในการลองขับแล้วก็ตัวภายในภายนอกตะเข็บเม็ดอาร์คคุณภาพโดยรวมไว้บอกได้เลยว่าเหนือคำบรรยายจริงๆคันนี้ใครสนใจอยู่ถือว่าคุ้มมากจริงๆครับสำหรับคันนี้นะครับ Honda Civic ปี สองพันสิบเจ็ด จด สองพันสิบแปด เป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับ เป็นโฉม เอฟ ซี ราคาเบอร์ขายอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ จากราคาป้ายแดง เก้า แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท บอกได้เลยว่าประหยัดกว่า สามแสน บาททันทีเลยครับสำหรับคันนี้ ใครที่กำลังชอบคันนี้อยู่หรือสนใจคันนี้อยู่นะครับ ทักไลน์หรือว่าโทรหาบอยตามเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์นี้ได้เลยนะครับ เรามาคุยเรื่องอาชีพกันก่อนจบนะครับ ถ้าพนักงานบริษัทนะครับสนใจคันนี้นะครับ ลูกค้าที่เงินเดือนอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นแปดพัน ซื้อคนเดียวจบเลย ไม่ต้องมีคนร่วมเลย ซื้อคนเดียวเลยนะครับ ถ้ารายได้ไม่พอนะครับ รายได้ไม่พอสามารถกู้ร่วมได้ครับ คนที่จะกู้ร่วมได้ก็ต้องเป็นพ่อแม่พี่น้องลูกหรือภรรยาเท่านั้นนะครับ ใครกำลังมองหาอยู่บอกได้เลยว่าสุดคุ้มจริงๆ ข้าราชการข้าราชการนะครับ ถ้าลูกค้ามีหนังสือรับรองเงินเดือน ข้าราชการเงินเดือน สองหมื่นห้าพัน ขึ้นไปนะ สองหมื่นห้าพัน ขึ้นไปซื้อคนเดียวเลย ถ้าลูกค้ามีรายการโดนหัก สมมุติว่าลูกค้าเงินเดือนอยู่ สามหมื่น หักสหกรณ์หักอะไรเบ็ดเสร็จแล้วเหลือเงินอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาท ไม่ต้องซีเรียสครับ ใช้หนังสือรับรองเงินเดือนแค่ใบเดียวครับสำหรับลูกค้าข้าราชการที่เงินเดือน สองหมื่นห้าพัน ขึ้นไปนะครับ ใช้หนังสือรับรองเงินเดือนกับบัตรประชาชนแค่นั้นจบเลยครับ เกษตรกรนะครับ เกษตรกรมีสมุดเล่มเขียวนะครับ ประเมินรายได้แล้ว พอค่างวดโอเคเลยครับ จัดได้เลยสมุดเล่มเขียวบัตรประชาชนแค่นั้นเอง พนักงาน อาชีพรับเงินสดมีหนังสือรับรองเงินเดือนนะครับ ถ้าเกิดบริษัทใหญ่จริงตรวจสอบได้นะครับ ประเมินรายได้ได้ ซื้อคนเดียวจบเลยครับสำหรับคันนี้ใครถูกใจทักหาบอยนะครับ ตามเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยครับสำหรับบอยขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ